สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ ขอเสนอผัดดอกหอมเต้าหู้อ่อนครับ เมนูเพื่อสุขภาพไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชครับ รอให้กระทะร้อนสักหน่อย ใส่กระเทียมสับลงไปครับ เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ สักครู่ ใส่แครอทลงไปครับ เพิ่มสีสันความสวยงามน่ารับประทาน ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้แครอทนิ่ม ใส่เต้าหู้ไปหนึ่งแผ่นครับ ผัดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ใส่ดอกหอมลงไปครับ พอดอกหอมสุก เราก็ลงมือปรุงรสกันเลยนะครับ ด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทราย พริกไทยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เติมน้ำเปล่านิดหน่อยครับ พอน้ำเดือด เราก็ตักเสิร์ฟได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องสองเราสตอรี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ